ผมว่ามันต้องพูดคุยกันในประเด็นของการที่ฝ่ายการเมืองจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการแปรยติหรือไม่ เพราะฉะนั้นจะเกิดความเข้าใจในทางผิดๆผมเชื่อว่าหลายคนนะ
ครับ
ที่ติดตามรายการอยู่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการแปรยติว่ามันเป็นยังไง กระบวนการมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าไปฟังข้างใดข้างหนึ่ง อาจจะเกิดกระบวนการที่เข้าใจผิดกันได้
ครับ
วันนี้เราจึงต้องพูดคุยกันว่า
เข้าใจเออ
การแปรยติจริงๆเนี่ยมันคืออะไรและมันเริ่มเรื่องงบประมาณเฉพาะเลย
ในใน ในสภาเขาทำยังไง
เออสภาก็ทำยังไง
ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าเอาต่อไปเนี่ยในมุมของผู้ร่างคือผมผมพูดค่อนข้างชัดเจนว่ามีอคติกับฝ่ายการเมือง ผมค่อนข้างฟังอย่างนั้นจริงๆนะ
หลายหลายท่านไม่เคยเป็นกรรมาธิการ
ครับ
ถูกนะฮะเอาต้องเริ่มที่ท่านเลยก่อนท่านเป็นอดีตอ่า
ครับ
ผู้อาวุโสผู้
เป็นเป็นผู้อาวุโส
ผม
อาวุโส
ทางทางทางการเมืองพอสมควรครับ
ผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาสิบปีด้วยกัน
นะฮะ
นะครับคืออยากจะเริ่มต้นจากการที่พี่น้องประชาชนเลือกผู้แทนซะก่อน
ครับ
คือประชาชนเขาเลือกผู้แทนราษฎรมาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าไม่อยากจะให้สสมายุ่งเกี่ยวกับงบประมาณ
อือฮึ
คือการตั้งกรรมาธิการในงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรตามสัดส่วนของทุกพรรคการเมือง
ครับ
ก็คือตัวแทนของประชาชนทั้งประเทศที่มาทำหน้าที่สามสิบห้าท่านด้วยกัน
อือฮึอือฮึ
นะครับกรรมาธิการสามัญ
ครับ
งบประมาณประจำปีเนี่ยนะครับ
มีอนุอีกต่างหาก
และมีอนุต่างหากอนุก็ประมาณ สี่ห้า คณะด้วยกัน
ครับ
นะครับคือ
อันนู้คือแยกไปพิจารณาแต่ละ
แยกไป
ครับ
เรื่องลง
พิจารณาแต่ละ
คือ
รายละเอียดครับ
เรื่องครับ
เป็นเรื่องพอ หลังจากสภาแต่งตั้งกรรมาธิการงบประมาณแล้วไปนั่งทำหน้าที่อยู่เนี่ยร้อยวัน
ครับ
ร้อยวันมาทำหน้าที่แปรยติคือการปรับลดงบประมาณที่คำว่าแปรยติเนี่ย
อือฮึ
คือคำว่าแปรยติเนี่ยทางหน่วยงานเขาทำเรื่องมาผ่านปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงเข้าครม.
ครับ
นะครับสมมติว่า
หน่วยงานคือหน่วยงานราชการ
หน่วยราชการทั้งหมดทำแปรยติไม่คือผู้แทนทำไม่ได้เลย
ครับ
คือทางหน่วยราชการเนี่ยทำเสนอมาที่ระดับปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงก็เสนอเข้าครม.ครม.ก็เสนอเรื่องทั้งหมดสมมติว่ามีร้อยโครงการ
ครับ
ทุกกระทรวงทบวงกรมส่งไปมาที่กรรมาธิการ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นกรรมาธิการมีหน้าที่ปรับลดงบประมาณ
อือฮึ
โดยเฉพาะไขมัน
ครับ
ไขมันของโครงการทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยนะถ้าผมเนี่ยนั่งเป็นทำหน้าที่เป็นประธานอนุกรรมาธิการ
อือฮึ
นะครับในการปรับลดงบประมาณเนี่ยในการก่อสร้างมีก่อสร้างอบรมสัมมนานะครับมีหลายส่วนหกส่วนในการที่เป็นอนุเนี่ย นะครับเพราะดังนั้นปรับสมมติว่าปีนี้เราปรับลดงบประมาณจากไขมันที่หน่วยงานราชการออกโครงการมามันเกินจริงอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถปรับลดได้
ครับ
นะครับในเรื่องของประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ดังนี้เราสามารถปรับได้เพราะ
บางอย่างก็เกินความจำเป็น
มันเกินเป็นความจริงบางบางกระทรวงทบวงกรมเนี่ยนะครับไม่มีไม่มีตัวคนแต่เอาตำแหน่งไปไว้
ครับ นะฮะ
นะครับเอาเงินรออยู่ สองสามพันล้านอย่างเงี้ยหากว่าเราก็มาทวงติงว่าหากมีจำนวนมีตำแหน่งแล้วก็เอาเงินไป
อือฮึ ครับ
มีคนแล้วเอาตำแหน่งไปเอาเงินไป
ไม่เอาเงินไปกองไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์
เอาเงินไปกองไว้นะครับยังมหาไทยเนี่ย มีก่อนกำนันผู้ใหญ่บ้านปลดเกษียณ
ครับ
นะครับก่อนจะมีการเลือกตั้ง จะเอาเงินไปเก็บไว้ทำที่กระทรวงมหาดไทยแต่ว่าทำไมเอาเก็บไว้สำนักงบประมาณเนี่ยพอมีเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันเสร็จก็เอาเงินไป
ครับ อืม
คือนี่คือการปรับลดงบประมาณ
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นเงื่อนไขด้วยไขมัน โดยเฉพาะการไปต่างประเทศเนี่ยผมคนหนึ่งผมไม่เห็นด้วยและจ้างที่ปรึกษานี่ผมก็เห็นด้วยผมปรับลดมาก
อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลย
อืม
นี่ปรับเงินสมมติว่าปีนี้เรามีปรับลดก็ไปรวมเงินอยู่ที่กรรมาธิการ
ครับ
หากบางส่วนกระทรวงบางกระทรวงบางกรมที่ต้องการเขาก็ต้องการเขาก็ทำไปยติขึ้นมานะครับมาผ่านครม.เราก็พิจารณาในส่วนของกรรมาธิการทั้งสามสิบห้าท่านทั้งหมดเนี่ยพิจารณาว่าจะให้กระทรวงไหนตรงไหนนะครับว่าให้เขาไปดำเนินการสมมติว่ากระทรวงสาธารณสุขต้องการตั้งอาคารสิบหลัง
อืม ครับ
ของเงินมาหนึ่งร้อยล้าน
อืม
เราเห็นมีความจำเป็นเราก็เอาไป
อืม
นั่นก็เป็นไม่รู้ตำบลไหนอำเภอไหนเราเห็นว่าเขานั่นมานะครับเราไม่เป็นหน้าที่ของผู้แทนในฐานะกรรมาธิการต้องพิจารณาให้กับหน่วยงานนั้นๆอย่างทหารต้องการเอาไปซื้อ
ครับ อืม
แบคโคสิบตัวอย่างนั้นผมก็พิจารณาให้
อืม
นะครับอันนี้ทุกส่วนราชการก็เอาเอาส่งมาในกรรมาธิการเราก็พิจารณาให้ทั้งนี้บางคนหาว่าผู้แทนแปรยติเข้าไปพื้นตัวเองจริงๆมันไม่มี
อืม อืมอืมอืมฝ่ายฝ่ายค้านก็ได้เนี่ยเพราะแปลติมาทั้งประเทศใช่ไหม
ไม่มีจริงๆ นะครับ ครับ คือทุกคนทุกภาคส่วนเนี่ยคือหน่วยงานราชการเนี่ยหนึ่งมกราเนี่ยเขาต้องรวบรวมงบประมาณแล้วว่างบปีหกสิบเนี่ยต้องเตรียมก่อนมกรา
ครับ
นะครับผ่านอำเภอผ่านจังหวัดแล้วจังหวัดก็ส่งเข้ามากรมพิจารณาบรรจุงบประมาณกัน
อืม ครับ
นี่คือเป็นการทำหน้าที่เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าสสไปไปยติ
อืม
นะครับจริงๆแล้วมันไม่มีแต่หน่วยราชการแปรยติเพียงแต่เราอนุมัติให้แต่ละกระทรวงทบวงกรมเท่านั้นที่มีเงินอยู่สมมติเราปรับลดได้
อืม อืม
สามหมื่น ล้าน
อืม
นะครับคนบางคนขอมาห้าร้อย หกร้อยล้านท้ายสุดก็หมดไปนะครับก็แบ่งกันไปเนี่ยให้หน่วยงานไปดำเนินการเราในฐานะที่กรรมาธิการหรือผู้แทนไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นในโครงการของหน่วยราชการเลย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าการทำหน้าที่ของสสก็ทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน
ครับ
หลายคนบอกว่าไม่ให้สสมาทำหน้าที่เรื่องงบประมาณก็งบประมาณจาก ชาวบ้านเลือกผู้แทนผู้แทนก็ไปทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการ
ถ้าท่านจะ
คือ
นะครับ
สรุปกันกระบวนการก็คือว่าฮะ
คือเรียน
ครับ
สรุปเรียนอย่างนี้ที่ท่านอำนวยพูด
ฮะ
มันก็ง่ายๆ
ครับ
ครับ
เพราะโดยหลักเนี่ย เราเริ่มต้นมาจากว่ากรรมาธิการกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ไปเขียนรายละเอียดยังไม่ใส่แต่พอ
อืม
ครับ
อ่านได้ใจความว่า
ครับ
ครับ
จะไม่ให้สสเข้ามายุ่งเกี่ยวในงบแปรยติ
ครับ
อืม
ทำให้คนเข้าใจว่าโอ้งบแปรยติแปลว่าสสต้องเอาใส่กระเป๋าแล้วเอาไปทำ
ครับ
อืม
ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลย
สสฝ่ายรัฐบาลได้มากกว่า
ไม่มีใครได้มากได้น้อย
ครับ
นะฮะ
ในในการทำงานเพราะ
หน่วย หน่วย
ครับ
ทุกพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาเข้าไปเป็นกรรมาธิการหมดและเป็นหน้าที่ของผู้แทน
ราชการ อืม ครับ
อือฮึ
ราษฎร
ครับ
ที่จะต้องไปดูแลงบประมาณของประเทศชาติ
อือฮึ
ถ้าเขียนอย่างนี้ผมก็เรียนว่าเจตนารมณ์ของผู้เขียนแปลว่าให้ข้าราชการทำงานอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ
อือฮึ
ก็ไม่ต้องเลือกตั้ง
อืม
ยืนยันว่าไม่ต้องเลือกตั้งถ้าเขียนอย่างนี้เ
ก็
อือฮึ
พราะว่าการ
เหมือน
สสก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกัน
เลือกตั้ง ไม่รู้จะทำอะไร
ก็เหมือนอย่างสนชนะพิจารณางบประมาณสองวัน
ครับ
ถูกต้อง
คือมันไม่สมเหตุสมผลสองวันจบเลย
เพราะว่า คือ
นะฮะ
นะครับประกาศใช้เลยอย่างเงี้ย
คือเรียนอย่างนี้นะ
อืม
อาจารย์จำนง
ครับ
เรื่องการเลือกตั้งมันมาเกี่ยวเนื่องกับการบริหารจัดการในการพัฒนาประเทศ
ครับ
มันก็เกี่ยวเนื่องกันแน่ๆแต่ระบบของสสเนี่ยอย่างที่ท่านอำนวยพูดไม่ใช่อยู่ๆนึกอยากจะไป ไปทำถนนสายนี้ร้อยล้านไม่ใช่อะ
อืม
มันต้องมีกระบวนการมีแผน
ครับ
อย่างเช่นงบจังหวัดเอาง่ายๆงบแต่ละจังหวัดก็จะมีแผนผ่านที่ประชุมจังหวัด
ครับ
ครับ
ผ่านอะไรมาเสร็จมากรมกรมเข้าอธิบดีเข้าคอรมอ
อือฮึ
สุดท้ายก็ไปหยิบแผนตรงนั้นแหละครับมาทำ
ครับ อือฮึ
เงินจะมากจะน้อยในการแปรยติอย่างที่ท่านอำนวยอธิบาย
ครับ
ถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นกรรมาธิการก็ตัดลด
อือฮึ
ครับ
อะไรที่จำเป็นก็เพิ่มให้
อือฮึ
ปีที่ท่านเป็นผมยังนั่งอ่านอยู่เลยกระทรวงสาธารณสุขยังได้เพิ่มเลย
ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
เห็นไหมอะไรที่ไม่ที่จำเป็นว่าพอสสดูแล้วเอ้าทำไมโรงพยาบาลนี้เขาเดือดร้อนทำไมได้น้อยเ
ครับ
ครับ
ขาก็โปะให้
อือฮึ
เอ๊ะทำไมถนนสายนี้ของทางหลวงชนบทเนี่ยมันไม่เสร็จสักที
อือฮึ
เขาก็ไปดูเอาให้มันเสร็จ
ครับ
เงินไม่พอก็เอาเงินส่วนเกินไปใส่ให้
อือฮึ
การท้องถิ่นเหมือนกัน
อือฮึ
ทุกอย่างก็คือสสผู้อยู่ในพื้นที่เป็นคนช่วยดูด้วย
อืม อือฮึ
ในขณะเดียวกันข้าราชการเขาก็ทำงานของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ข้าราชการอยากรู้ถนนร้อยสายเนี่ยเขาไม่รู้ทั้งร้อยสายหรอกก็เสนอมาตามลำดับแต่ความจำเป็นจริงๆมันก็มีจำเป็นหนึ่ง
อือฮึ
สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
ครับ
การปรับลดงบประมาณเป็นการปรับลดตามเหตุตามผลเท่านั้นแหละ
อือฮึ
คือ
แล้วก็เอาไปใส่
ครับ
ในส่วนที่จำเป็น
ครับคืออย่างกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมองว่าผู้แทนไปแปรยติ
ครับ ครับ
คือมันไม่ใช่
นะฮะ
หน่วยงาน
หน่วยงานที่ทำ
นะครับทุกกระทรวงทบวงกรมเขาก็ขอแปรยติเข้ามาในกรรมาธิการ
แปรยติคือการเสนอเข้ามา
ครับทั้งหน่วยงานนะครับส
ใช่ใช่
อืม
สเสนอไม่ได้
ครับ
เพราะไม่มีสิทธิ์เสนอเพราะว่าหน่วยงานก็เป็นคนดำเนินการเพราะว่าเราอยู่ในนั้นน่ะเราพิจารณาให้เท่านั้นเองแล้วหน่วยงานไปทำเท่านั้นเองเราต้องปรับใหม่นะครับทางกรรมาธิการไม่เคยไปนั่ง
อืม ครับ คือปัญหาอย่างนี้กรรมการเข้าใจประเด็นนี้หรือเปล่า
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นความเข้าใจผิดหรือว่าเป็นการตั้งใจที่จะลดบทบาท
ของผู้แทน
ของ ผู้แทนราษฎร
ครับ
ผมมองว่าเขาเข้าใจ
นะฮะ
ที่เขียนนี่เขาเข้าใจ
ครับ
ผมก็เลยตีความมาว่าถ้าแบบนี้ก็ก็ไม่ต้องเลือกตั้ง
ครับ
อือฮึ
ก็เป็นรัฐข้าราชการ
ฮะ
เพราะทุกอย่างข้าราชการทำหมดนักการเมืองจะเข้าไปนั่งเป็นกรรมาธิการนั่งทำไมอ่ะ
ครับ อือฮึ
นั่ง
คือ
นั่งเฉยๆเหรอนั่งอ่านเสร็จก็อนุมัติเหรอ
จัด จัดซื้อจัดจ้างเนี่ยข้าราชการทั้งหมดถามว่าผู้แทนไม่เคยจัดซื้อจัดจ้างไหม
อือฮึ อือฮึ
คือหน่วยราชการเบิกเงินเบิกทองตรวจงานก็กับข้าราชการเป็นคนตรวจงานทั้งหมด
ครับ
เพราะถ้าผู้แทนไม่เคยมีหน้าที่อะไรเลยตรงนี้
ถ้าถ้าผมจะสรุปกระบวนการก็คือว่า
ครับ
คือมันเสนอเนี่ยแต่ละจังหวัดของประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ก็เสนอว่าใครจะทำอะไร
ใช่ ถูกต้อง
คุณต้องการอะไรคุณก็เสนอในภาค
ก็ผ่านกระทรวงทบวงกรมมา
อันนี้คือภาคราชการ
ภาคราชการ
ครับ
ภาคการมองในมุมของภาคราชการก็เสนอขึ้นมา
เสนอขึ้นมา
พอเสนอมาป๊อบในกระบวนการก็ต้องมีผู้ซึ่งเขาเรียกว่าจะว่ากลั่นกรองก็ใช่อยู่หรือผู้ช่วยตรวจสอบก็ต้องดูก็คือผู้แทนราษฎร
ใช่
เข้าไปดูในภาพรวมว่าที่คุณเสนออย่างว่าคุณจะทำไอ้เนี่ยในความจริงคุณอยู่พื้นที่สสไปดูด้วยว่ามันจริงหรือเปล่าก็เอามาเอามาพิจารณาว่าเออมันมากไปหรือน้อยไปก็คือไป
ครับ
ใช่
กลั่นกรอง เพื่อให้เกิด
ช่วยดู
ทั่วถึงต่อการบริหารประเทศอย่างนั้นหรือเปล่าในมุมใน
ถูกต้อง
ครับ
มุมของการแปรยติในกรรมาธิการ
ถูกต้องถูกต้อง
คือข้าราชการกับผู้แทนหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยเหมือนเหรียญสองด้าน
อือฮึ ครับ
เหมือนเหรียญสองด้านครับมีประโยชน์ทั้งสองด้านเพราะว่าไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะผู้แทนทำเพื่อประชาชนในพื้นที่
ใช่
ครับ
เสนอตำรวจราชการนะครับซึ่งในกฎหมายมันเสนอไม่ได้แต่จริงๆแล้วควรที่จะต้องออกกฎหมายให้ผู้แทนเสนอโครงการได้ในขณะนี้เนี่ยที่ผ่านมาเสนอโครงการไม่ได้ผิดขัดรัฐธรรมนูญ
อันนี้เสนอไม่ได้นะครับ
อือฮึ
นะครับมีแต่อบตก็นำเสนอมาอำเภออำเภอส่งไปจังหวัดจังหวัดไป ไปส่วนกลางมาพิจารณากันที่คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาในสมัยรัฐธรรมนูญ
ครับ
สี่สิบ เข้าไปเนี่ยนะผู้แทนเสนอได้แต่ตั้งแต่ สี่สิบ มาเนี่ยผู้แทนทำเสนอถึงหน่วยงานก็ไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญ
ห้าศูนย์ก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับทำรัฐธรรมนูญไม่ได้เลย
อืม
ทำอะไรไม่
อืม
ขัดรัฐธรรมนูญหมด
ได้เลย
นะครับสี่สิบ
อือฮึ
ห้าสิบ ขัดหมดเลยผู้แทนเนี่ยเพียงแต่ว่าชี้นำเท่านั้นเองนะครับชี้ว่าตรงนั้นเสียตรงนี้เสีย
ครับ
นะครับผ่านอบตเท่านั้นเองอบตก็รู้เห็นว่าในหมู่บ้านตำบลเขาเนี่ยมีความเดือดร้อนตรงไหนเขาก็ส่งมาเท่านั้นเองเรามีหน้าที่ช่วยดูแลเท่านั้นเองไม่มีหน้าที่จะส่งหนังสือว่าความเดือดร้อนประชาชนตรงนี้ไม่มีเลย
อืม แต่ถ้าในมุมของผมนะผมมุมมองก็คือกระบวนการการตรวจสอบหรือการ
นะครับ
check and balance
ครับ
คือการถ่วงดุลซึ่งกันและกันมันจะต้องเกิดขึ้นการ check balance ต้องเกิดขึ้นถ้าภาคราชการคือผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว
ครับ
เวลาเสนอโครงการเนี่ยชอบเสนอเวอร์
อ่าอ่า
เสนอเผื่อเสนอไม่เป็นไปตามความต้องการที่แท้จริงคือเผื่อไว้ก่อนเผื่อตัดงบเผื่ออะไรต่อไม่อะไร
ถูกต้อง
ผมได้ฟังมาอย่างนั้นนะแต่บังเอิญไม่ได้เป็นผู้แทนก็เลยไม่ได้สัมผัส
พอเผื่อก็โดนตัดจริงๆ
อ่าพอเผื่อก็โดนตัดแต่ผมว่าโอเคก็เป็นเรื่องของเขาบางทีมันอาจจะทำไม่ทันก็เผื่อไว้แต่กระบวนการตรวจสอบหรือการถ่วงดุลจะต้องเกิดขึ้นโดยผู้แทน
ครับ
คือราชการก็มองมุมราชการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะพิจารณาตามราชการมันก็เป็นไปตามเสนอแต่คนที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบหรือการการถ่วงดุลซึ่งกันและกันก็คือผู้แทน
ใช่
ครับ
จะต้องไปถามอย่างว่างบมาไม่เยอะมาวันนี้ก็แปลเหมือนสนชสองวันเสร็จผู้แทนจะต้องทำหน้าที่ในการไปลงพื้นที่
อ๋อไม่
ครับ
ไปสอบถามถูกไหมฮะว่าอันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงแล้วก็เอานำข้อมูลเหล่านั้นมา พิจารณางบประมาณว่าควรจะให้แค่ไหนเพียงใด
แล้ว แล้วแล้วผู้แทนเขตทุกคนนะทุกพรรคการเมือง
ครับ
ครับ
เก่งๆทั้งนั้นนะ
อือฮึ
พอไปดูเรื่องไล่กระทั่ง เอางี้ตั้งแต่ส้วมโรงเรียนรู้หมด
ครับ
ถนนหนทางไปทางไหนไม่ดี
ครับ
อ่าฮะ
หมู่บ้านไหนตำบลไหน
ครับ
บ่อน้ำตรงไหน
อือฮึ
ผู้แทนจะรู้เกือบหมดแหละ
เพราะฉะนั้น
อืม
แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นแหละมานั่งอธิบายกัน
ครับ
ครับ
ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รู้ปัญหาที่แท้จริง
ครับ
นะครับต้องเปิดโอกาสให้ผู้แทนราษฎรนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมานำเสนอต่อหน่วยราชการ
อือฮึ
ถึงจะถูกต้องได้ขณะนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลย
ถูกต้อง
ครับ
นะครับผิดรัฐธรรมนูญหมดทุกฉบับตั้งแต่ สี่สิบ
อือฮึ
ห้าสิบ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้ทางกรรมาธิการทบทวนบทบาทในส่วนนี้เพราะว่าผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นคนร่างกฎหมายเสนอกฎหมายให้หน่วยราชการมาปฏิบัติ
ครับ
นะครับมันสอดคล้องกับเหมือนงบประมาณเนี่ยหน่วยราชการก็ประสานกับผู้แทนนะครับผมคิดว่าจะได้ประโยชน์สูงสุดในความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนหน่วยงานไม่สามารถรู้ว่าพี่น้องหมู่บ้านตำบลอำเภอมีความเดือดร้อนอะไร
ครับ
นะครับหน่วยผู้แทนเนี่ยมีรู้ว่าในหมู่บ้านตำบลไหนเดือดร้อนเนี่ยต้องการน้ำต้องการบ่อต้องการพืชผลเกษตรตกต่ำซึ่งในขณะนี้ไม่มีผู้แทนเนี่ยเห็นไหมครับเข้าราคาถูก
อืมฮึ
เข้าหกสิบบาทหก
โอ้แย่มากฮะ แย่มาก
อืม
สิบบาทแถมเข้าไม่ได้ดีเข้าทายแรงแถมพอหลังจากนั้นมาเจอฝนนะครับพ่อค้ากดราคาเหลือหก
ครับ
ยาง
สิบบาท
อืม
ท่านอำนวยยางพาราบ้านผมเมื่อวันก่อนผมไปอำเภอน้ำขุ่นที่อุบล
นะครับ ครับ
ชาวบ้านมาหาผมเยอะ
ครับ
โอ้ยสสตายแล้ว เอ้ยไม่ใช่ยางพาราไอ้มันสำปะหลัง
ครับ
อืม
จากเดิมบอกว่าสองบาทสี่สิบ สองบาทยี่สิบพอไปก็ตามป้ายประกาศพอไปดูแป้งไม่ครบ
ครับ
อืมฮึ
โดนลงมาอีกเหลือบาทเก้าสิบ
อืม
เขาก็สาหัสไม่เขาไม่รู้จะไปร้องกับใคร
ครับ
ครับ
นี่คือปัญหาผมก็แนะนำบอก ร้องผู้ว่าร้องในอำเภอ
ครับ
เขาบอกเขาไม่กล้าไป
ครับ
อืม
เห็นไหมล่ะฮะนี่เป็นจุดบอดของของบางบางกลุ่มบางอำเภอว่า
ครับ
นี่ก็เกี่ยวกับการแปรยติเหมือนกันปะไอ้กองงบประมาณมันเกี่ยวกันหมดปะ
มันมันมัน มันเกี่ยวกันหมดแหละครับ
คือคืออย่างนี้
อืม
เรื่อง
หากว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเรามีกรรมาธิการสามสิบห้าคณะ
ครับ
กรรมาธิการพาณิชย์การเกษตรเนี่ยคือเขาจะมาช่องนี้หรือกรมการปกครองกรรมการที่การปกครองเนี่ย
ใช่เขาร้องเข้ามาได้
ครับ
คือมันมีช่องทางหลายช่อง
ตอนนี้ชาวบ้านไม่มีช่อง
เออ
อืม
ครับ
<laughs> ก็มาร้องอดีตสสอย่างเดียว
เราก็เชิญหน่วยงานอย่างอธิบดีปลัดกระทรวงมาชี้แจงในกรรมาธิการ
อืม อืม
ทุกอย่างมันก็สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะ
นี่ผมกำลังถามกระบวนการขึ้นมาก็ว่าในการพิจารณางบประมาณเนี่ยนะ ในเมื่อเข้าสู่การประชุมกรรมาธิการแล้วเนี่ย
ครับ
เราให้โอกาสหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเข้า
ชี้แจง
ชี้แจง
มาชี้แจงได้ว่าทำไมคุณเสนออย่างนี้
ครับ
ถ้าเราจะตัดอย่างนี้คุณจะอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าในในใน
ครับ
ถูกต้อง
คือ
ในมุม
ถูกต้อง
ไม่มี
เขา
คือ
โอกาสชี้แจง
ชี้แจงฮะ
คืออย่างนี้คณะอนุ
กันทุกฝ่าย ครับ
คือภาพรวมของคณะใหญ่เนี่ยจะแบ่งตั้งคณะมาหกคณะคณะอนุเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับคณะท้องถิ่นนะครับคณะก่อสร้าง
อืม
คณะ ประชาสัมพันธ์
ครับ
ที่ปรึกษาประชาสัมอบรมสัมมนาอยู่คณะหนึ่งแล้วก็คณะศึกษานะครับรวมเนี่ยก็ทำหน้าที่แต่ละฝ่ายก็เชิญสมมติว่าวันนี้อนุตั้งตั้งอนุไปแล้วเนี่ยคณะใหญ่ก็ว่าไปหลังจากนั้นก็ตั้งอนุขึ้นมาคณะอนุก็มีกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งว่าก็เชิญหน่วยงานมาชี้แจงมีปลัดกระทรวงอธิบดีมาชี้แจงเรื่องของงานมีเหตุผลที่ของงบประมาณขนาดนี้เป็นยังไงเราก็สามารถปรับลดตรงนี้ได้ไหมเขายินดีให้ปรับลดบางคนเนี่ยลดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่อย่างเพราะอย่างยิ่งที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ไปต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม อืมอืม ครับ
นะครับมันเป็นเงินเรียกว่ามัน
ส่วนที่ไม่จำเป็น
มันไม่จำเป็นอย่างนี้เราก็ปรับลดงบประมาณ
อืม อืม
นะครับ
ผลกระทบสมมติว่าคณะกรรมการร่างเขามองสุดโต่งเลย
อืม
ว่าการเมืองไม่ควรยุ่งละเรื่องงบประมาณเป็นหน้าที่ของราชการก็ทำ
เอ่อ
นะ มันจะกระทบต่อระบบ
ผลผลกระทบนะฮะผลกระทบต่อชาวบ้านตรงๆเลย
การบริหารยังไง
ครับ
อือฮึ
สาเหตุหนึ่งสมมุติว่าไปเขียนอย่างนั้นเสร็จเนี่ยวิธีการจริงๆเวลามีการเลือกตั้งชาวบ้านเดือดร้อนมันพึ่งใครไม่ได้
ครับ
อย่าลืมนะครับว่านักการเมืองผู้แทนประจำเขตทั้งหลายเนี่ย มันจับต้องได้
อืม
มันไม่เหมือนเรื่องอื่น คือข้าราชการเนี่ยชาวบ้านยังจับต้องไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
แต่นักการเมืองผู้แทนแต่ละเขตนะเขาชาวบ้านจับต้องได้พอจับต้องได้แล้วก็มาร้องทุกข์กับผู้แทนพอร้องทุกข์เสร็จผู้แทนก็จะไปพูดว่า
ก็ยังเป็นเจ้านายอยู่
ไม่ทำอะไรไม่ได้ขัดกฎหมายชาวบ้านเขาไม่รู้หรอก
อืม
ครับ
เขาไม่รู้หรอกนะครับ
ครับ
ผลกระทบเวลาเราทำอะไรไม่ได้ชาวบ้านก็จะมาลงสส
อืม
จะมาต่อว่าสองผลกระทบจริงๆก็คือชาวบ้านได้รับ
ครับ
เพราะไม่ได้รับสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริง
อืมฮึ
เรื่องระบบราชการก็เป็นอย่างท่านอำนวยพูดก็เป็นระบบราชการอยู่แล้ว
อืมฮึ
ปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติตามหน้าที่อยู่แล้วแต่ในเมื่อฝ่ายการเมืองเนี่ย ไม่ได้เข้าไปช่วยบริหารจัดการช่วยกันดูแลเนี่ยมันก็ผมอย่างที่ผมพูดพูดไม่ใช่ประชดนะอย่าเลือกตั้งดีกว่า
ครับมันขัด
มันไม่มีประโยชน์
มันขัดแย้งกัน
ครับ
นะครับคือคำว่าผู้แทนราษฎรมาจากพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นหากว่าบอกว่าเสนอ ความเดือดร้อนประชาชนไม่ได้ผมคิดว่าอย่าไปเลือกตั้งผู้แทนดีกว่า
ในในในวันรัฐธรรมนูญ
อืมฮึ
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ยื่นเรื่องนี้นะ
ครับ
อืมฮึ
นำทีมโดยท่านสามารถแก้วมีชัย
คือครับ
ก็ยื่นเรื่องนี้ไม่เห็นด้วย
ครับ
ในเรื่องว่าจะมาตัดเรื่องให้สสไปทำหน้าที่แปรยติงบแปรยติทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ผมก็เรียนว่าถ้าถ้าเขียนอย่างนั้นก็เป็นเรื่อง แหมผมไม่อยากใช้คำว่า รัฐธรรมนูญฉบับกลัวนักการเมืองหรือฉบับใส่ร้ายนักการเมือง
อืมฮึ
มันไม่ไหวหรอกอย่างนี้มันเขียนอย่างนี้ไม่ได้
อืมคือคือถ้าในมุมผมเนี่ยผมเห็นด้วยกับการการที่ต้องใช้แบบเดิมนะคือเป็นกระบวนการที่ครบถ้วนแล้ว
ครับ
และเป็นกระบวนการที่ใช้มาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วแล้วก็ไม่ได้เคยมีปัญหาเรื่องนี้
ใช้มาเป็นเวลานาน ไม่เคย
ปัญหาที่มันเกิดทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ปัญหามันเรื่องอื่น
ครับ
แต่คุณพยายามที่จะพอมองนักการเมืองว่ามันไม่ดีเอาถ้าถ้าอย่างนี้เขามองอย่างนั้นจริงๆนะครับ
มันไม่ดี ใช่เขามองอย่างนั้น
สืบสืบทอดอำนาจหรือเปล่า
ก็เลย อ่าการสืบทอดอำนาจหรือเปล่าหรือจะบางอย่างก็เลยพยายามจะสร้างกระบวนการในลักษณะที่แล้วก็ตัดบทบาท
สืบทอดอำนาจครับ
ลักษณะนี้เป็นการตัดบทบาทตั้งแต่เริ่มการหาเสียง
ใช่
ว่าเพื่อไม่ให้พรรคเนี่ยไปสัญญากับประชาชนว่าจะทำอะไร เพราะว่าถ้าคุณไปสัญญากับประชาชนว่าจะทำอะไรแน่นอนส่วนนั้นก็คือส่วนหนึ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องกลับมาพิจารณาในการพิจารณาแปรยติในงบประมาณจริงป่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
คือตรงนี้เกี่ยวข้องกัน
อ่า
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงบประมาณเนี่ยคือมันเกี่ยวข้องกับทุกองค์กรเรื่องงบประมาณเนี่ยนะครับไม่ว่าองค์กรอิสระ
ครับ
ทั้งหมดนะครับในองค์กรอิสระก็จะเพิ่มจำนวนประชาหน้าที่เจ้าหน้าที่ให้มากขึ้น
อืม
มันหลายอย่างแต่ทีนี้ส่วนพี่น้องประชาชนเราก็อยากจะดูแลพี่น้องประชาชนจากผู้แทนเนี่ย
ครับ
เรารับเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนมาให้หน่วยงานนะครับได้พิจารณาตรงนี้หากว่าเดิมเนี่ยมันมีกรรมาธิการใช่ไหมครับถึง
ครับ
สามสิบห้าคณะด้วยกัน
ใช่ครับ
อืม
นะครับกรรมาธิการสภาเนี่ยสายตรงเลยเนี่ยมันไม่ขัดกฎหมายไม่ขัดรัฐธรรมนูญตรงนี้ความเดือดร้อนประชาชนให้ประชาชนมาชี้แจงตรงกรรมาธิการมันเป็น
อืม
กระบวนการตามกฎหมายแต่อย่างอื่นเนี่ยเรานำเสนออย่างอื่นไม่ได้เลยเราก็นำเสนอในช่องของกรรมาธิการเท่านั้น
ครับ
นะครับดังนั้นก็อยากจะให้กรรมาธิการเปิดโอกาสให้ผู้แทนทำหน้าที่แทนประชาชน
อืม
นะครับโดยเฉพาะโครงการต่างๆเนี่ยนำเสนอก็อยู่ที่หน่วยราชการเป็นคนรับพิจารณาและจัดซื้อจัดจ้างอยู่ที่หน่วยราชการทั้งหมด
ครับ
นะครับนี่คืออยากจะให้ทบทวนในเรื่องนี้
ผม ผมผมเห็นด้วยนะคือหมายความว่าถ้ากระบวนการแม้จะมองว่าเป็นเรื่องที่อาจจะมองว่าเล็กก็เล็กจะมองใหญ่ก็ใหญ่จริงๆผมมองว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นเรื่องที่กระทบทั้งหมด
ครับ ครับ
เพราะถ้าสมมุติว่าไม่ให้สสไปทำหน้าที่ในการแปรยติไม่ได้เกี่ยวข้องกับงบประมาณเลย
ครับ
ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ต่อไปการเมืองจะไม่มีรสชาติอะไรเลย
ก็กระทบ
ไม่มี
และไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนอะไรได้เลยเพราะ
ประชาชน ครับ ครับ
การเมืองที่ผ่านมาที่พัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่หลังปี สี่สิบ ถึงถึงก่อนการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย บ้านเมืองพัฒนาได้เพราะอะไรเกิดจากนโยบายของพรรค
ครับ
ที่นำเสนอต่อประชาชนว่าถ้าฉันเป็นรัฐบาลและฉันจะทำอะไรให้
ใช่ ฉันจะทำอย่างนี้
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วประชาชนก็มาวิเคราะห์ว่าเชื่อหรือเปล่ากับการนำเสนอของแต่ละพรรคทำได้จริงไหมฉันเชื่อคุณได้จริงไหมว่าถ้าฉันเลือกคุณไปแล้วคุณจะมาทำได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่คือเขาเรียกว่าการเมืองนำราชการ
ครับ
คือคนเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย อาจจะลืมคิดว่าเรื่องนโยบายพรรคก็ต้องควรมี
นะ
และนโยบายพรรคมีแล้วเนี่ยถ้าไม่ทำตามนโยบายเป็นสัญญาประชาคม
ครับ
ครับ
ต่อไปพรรคการเมืองก็ ก็ทำอะไรไม่ได้
พูดอะไรไม่ได้
ครับ
พูดอะไรไม่ได้
เหมือนกับหาเสียงสวที่ผ่าน
พออ่าพอสุดท้ายก็นักการเมืองก็บอกผมจะสมัครสส
ครับ
ซึ่งไม่มีประโยชน์สำหรับ
ครับ
ประเทศไหนเลยในโลกนี้เขาก็ไม่ทำ
ครับ
เพราะการที่จะเป็นผู้แทนก็คือนำสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ
อือฮึ
ไปบอก ในสภา
ครับ ครับ
ครับ
ไปบอกรัฐบาลใครเป็นรัฐบาลก็ต้องบอกบอกเสร็จรัฐบาลก็เอาสิ่งความเดือดร้อนเหล่านั้นล่ะย้อนกลับไปสู่พี่น้องประชาชนแล้วประชาชนก็อยู่ดีมีสุข
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้มาหมดแต่อยู่ๆวันดีคืนดีก็บอกว่าไม่ได้ถ้าการเมืองทำงี้ไม่ให้
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ผมก็บอกว่าอย่าไปร่างเลยรัฐธรรมนูญ
ครับ
อย่าไปเลือกตั้งเลยอยู่กันอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือในผู้แทนเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนคือผมพูดมาตลอดว่า ผู้แทนเนี่ยเป็นลูกน้องชาวบ้านนะ
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยเป็นเจ้านายเรานะเขาสั่งอะไรเราต้องทำ
อือฮึ ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นมันผิดกับราชการราชการสั่งข้างบนลงข้างล่างแ
ใช่
อือฮึ
ต่ของเราจากข้างล่างขึ้นบน
ครับ
คือข้างล่างคือประชาชน
ใช่
นะครับบอกเราเราก็นำเสนอมาที่สภาผู้แทนราษฎรนี่คือความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นจากข้างบนเนี่ยไม่รู้จักผู้แทนเนี่ยไม่รู้นะครับข้างบนเนี่ยปลัดกระทรวงไม่รู้เรื่องอะไรผมคิดว่ารู้แต่ในอำเภอนะครับรายงานผู้ว่าผู้ว่าไปปลัดกระทรวงนี่คือดักไปสายนั้น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็ระบบ
แต่ว่าของผู้แทนเราเนี่ยมันสายข้างล่างขึ้นบน
ใช่ระบบราชการก็คือระบบราชการ
ครับ
ครับ
มันก็เป็นกติกาของเขา
ครับ
อือฮึ
ซึ่งเขาก็มีทุกยุคทุกสมัย
ครับ
แต่วันหนึ่งเนี่ยมันต้องมีคนเชื่อมกลางให้
ครับ
อือฮึ
ระหว่างชาวบ้าน
อือฮึ
สังเกตดูว่าอย่างที่
เชื่อมความต้องการของประชาชน
อย่างอ่าอย่างอย่างที่ผมพูดเนี่ยว่าบางทีจะให้ชาวบ้านโทรไปหาผู้กำกับ
ครับ
ครับ
หรือโทรไปหาผู้ว่า
อื
หรือโทรไปหาในอำเภอ
อืม
ชาวบ้านเลือกโทรหาผู้แทนนะครับ
อืมถูก
ผม
ชาวบ้านเลือกโทรหาผู้แทนนะครับ
ถูกอืม
นี่ผมก็บอกกันต่อไปต้องให้ทางกรรมาธิการยกร่างเนี่ยวิ่งไม้ผลัดกันนะพอผมวิ่งไปต้องโยนให้ท่านเนี่ยท่านวิ่งต่อคือหากอย่างนี้จะรู้จักว่ามาจากประชาชนอย่างไรไม่
อืม
ใช่
เคยวิ่งไม้ผลัดกันเนี่ยนะครับ
อืมอืมถ้าในมุม
นี่ตรงนี้
ในมุมกฎหมายก็ฮะ
ต่อในมุมผมต่อไปนะ
ฮะ
ถ้าผมมีโอกาสได้ไปร่างรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
ผมจะเขียนรัฐธรรมนูญว่าใครที่เป็นกรรมาธิการยกร่างต้องสมัครสสสมัยแรกที่เขียนที่รัฐธรรมนูญผ่าน
นะฮะ
คือทุกคนเป็นกรรมาธิการเป็นอนุก็แล้วแต่ต้องสมัคร
ให้สมัครเลย อืม
คือ
สส
ครับ
ให้ประชาชนตัดสิน
แล้วอีกอย่างผมอยากจะเสนอว่า
อืม
จะได้เข็ดสักที
คือผู้แทนเนี่ยมีการตรวจสอบทุกทุกอย่างยื่นบัญชีทรัพย์สินผมอยากให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมไม่ว่าตำรวจทหารยื่นตั้งแต่สี่สามขึ้นไปยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้วองค์กรอิสระก็ต้องยื่นทรัพย์สินนะครับองค์กรต่างๆเนี่ยกรรมาธิการเหมือนกันเนี่ยหากว่ารัฐธรรมนูญไม่ผ่านผมว่าต้องคืนเงินเดือน
ใช่ ยื่นด้วย ต้องรับผิดชอบนะ
อืม
ต้องคืนเงินเดือนผมว่าต่อไปต้องตั้งกฎอัยการว่ากรรมาธิการร่างไม่ผ่านไม่เป็นประชาธิปไตยต้องคืนเงินหลวงหลวงเพราะถือว่าทำงานไม่สำเร็จ
อ่า แล้วแล้วกกตไม่
อืมไม่มีผลไม่มีผลงาน
ครับไม่มี
กกตไม่จัดการเลือกตั้งทำไงฮะ
ต้อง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 ให้ปลดผมต้องบอกว่าให้ยุบส่วนกลางให้เหลือแต่จังหวัด
ฮะอ่า
อืม คือคือในมุมตัวการตัวแทนเนี่ยทางกฎหมายก็มองว่าตัวการกับตัวแทนตัวการคือประชาชน
ครับ
ใช่
ตัวแทนคือสส
ฮะ
คือหมายความว่าตัวแทนนี่มีหน้าที่ก็คือ
ครับ
ทำความประสงค์ของตัวการ
ครับ
ตัวการบอกอย่างไรตัวแทนก็ไปทำอย่างนั้นแต่วันนี้เราบอกเราแต่งตั้งในระบบกฎหมายและรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวการตัวแทนแต่เพราะว่าตัดอำนาจระหว่างตัวการกับตัวแทนทิ้ง
ครับ
หายไปเลย
คือตัวการคือประชาชนเขาต้องการอะไรเนี่ยพอจะมาผ่านที่สสบอกว่าไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ไอ้นั่นก็ทำไม่ได้แล้วต่อไประบบการเมืองผมแค่ว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าออกมาอย่างนี้นะ
แล้วจะทำอะไร
เออแล้วสสจะเข้าไปหน้าที่ทำอะไรแล้วจะตอบโจทย์หรือตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้อย่างไรมันตอบไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
ใช่ตอบไม่ได้ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการ มีสวสมัยปี สี่สิบ ที่ห้ามสวพูด ห้ามพูดเลยนะ
ครับพูด
ผมลงสว ชุดที่สอง ของกทม
อ่า มีหน้าที่ติดป้าย
ติดป้ายแล้วเวลาขึ้นเวทีทำยังไงรู้ไหม
ก็ ถูกกำหนดด้วย
เอ่อกับผมนายจำนงชัยมงคลจบการศึกษาอะไรทำอะไรบ้างจบแล้วให้ลงเวที
จบแล้วครับใช่แค่นั้น
แล้วผมถามว่าเขาจะเลือกผมนี่เพราะอะไรเหรอ ก็ใครก็พูดได้มันมันต้องแสดงวิสัยทัศน์แต่ว่าสสนี่การแสดงวิชั่นหรือวิสัยทัศน์ต้องนำเสนอให้ได้ว่าคุณจะพัฒนาประเทศยังไง
ครับ
ถ้าเขาเสนอแล้วคุณไม่ให้เขาเสนอ ก็เท่ากับว่าคุณ คุณดูถูกประชาชนในการตัดสินใจในการเลือก
พรรคการเมืองไหนในโลกนี้ ในโลกนี้ถ้ามีการเลือกตั้งเสนอความต้องการประชาชนทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
ครับ
แต่จะทำได้ไม่ได้ อีกกรณีหนึ่ง
อ่าฮะจริงๆผมอย่างนี้นะถ้าคุณจะแก้อย่างเงี้ยผมว่าคุณแก้ให้ทุกคนออกทีวีได้เลยเขาเรียกดีเบต
อืม
ไอ้อย่างนั้นยังมีประโยชน์เลย
ครับ
วัดกันเลยว่า ใครมีฝีมือจริงคุณแสดงวิสัยทัศน์ผ่านรายการทีวีถูกไหม
ครับ
คุณจะเลือกตั้งอีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณเริ่มแต่วันนี้เลยยังได้เลย
มาเลยพรรคไหนจะว่าอะไร
เอาว่าไปเลยเป็นช่องหนึ่ง
ครับ
นะที่ทำหน้าที่ในการดีเบตไอ้อย่างนี้ดิคือการให้ประชาชนเขาเลือกแต่ไม่ใช่ไปริดรอนทุกสิ่งทุกอย่างโดยกระบวนการทางกฎหมายไปตัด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 หมดอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมว่า อันตรายมากนะสำหรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าจะออกมาอย่างนี้ถ้าจะออกมาอย่างนี้นะนะครับอ่ะเหลือ
ครับ
ผม
เวลาคนละเล็กละน้อย
ครับ
ผมก็หวั่นใจตังหงิดตังหงิดนะฮะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
นะ ครับ
หวั่นใจอีกแล้วท่านอำนวยอาจารย์
ครับ
ผมหวั่นใจว่ามันมันจะแทงซะก่อน
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นการเขียนที่ละเลยความเป็นจริง
ครับ
ครับ
อันนี้น่ากลัวกว่า
ครับ
ว่าอะไรที่มันเลยจากความเป็นจริงเนี่ย สังคมโลกทุกวันนี้มัน เรียนปู่มีชัยนะอายุเจ็ดสิบเจ็ดบางครั้งท่านต้องมีประสบการณ์ อยู่แล้วล่ะเยอะแยะอยู่แล้วแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปนานแล้ว
ครับ ครับ อือฮึ
คือทุกคนในขณะลืมประชาชนหมด
ครับ
คือประชาชนก็เดือดร้อน
อือฮึ
นะครับเดือดร้อนมากในขณะนี้ไม่ความยากจนเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยผมคิดว่า ทุกภาครัฐเนี่ยจะต้องเข้าหันมาดูแลพี่น้องประชาชนให้มากขึ้นในขณะนี้พี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าเนี่ยยากเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้เป็นสินข้าวของไม่ได้ผมว่าต้องเข้ามาดูคนเป็นหนี้เป็นสินต้องรัฐต้องมาช่วยครับข้าวไม่มีราคา
ลำบากนะฮะ ข้าวก็ไม่มีราคา ยางก็ไม่มีราคายางพาราก็แย่มันสำปะหลังก็แย่มันไม่มีอะไรแย่กว่านี้ในในชีวิตชาวบ้านนะ
ครับ นะครับ เนี่ย ในขณะนี้กระดูกสันหลัง
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้สะท้อนภาพไปเห็นอย่างหนึ่งว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยแก๊งเงินกู้ยี่สิบบาทระบาดทั้งเมือง
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
เพราะอะไร
ชุดดำเพียบ
ถูกเพราะเศรษฐกิจอันนี้กลับไปดูที่ถึงรัฐบาลนะครับแก๊งเงินกู้ยี่สิบบาทระบาดทั้งเมืองแล้วนะฮะ
ครับ
ร้อยละยี่สิบ
ร้อยละยี่สิบต่อเดือนนะครับ
ครับ
ระบาดทั้งเมืองแล้วนี่คือผลสะท้อนอยู่ประการหนึ่งว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีอย่างไรประชาชนอยู่กินอย่างไรอดอยากหรือไม่
ใช่
ภาคเกษตรราคา
นะฮะ นะครับ
ราคาพืชผลทุกอย่างตกต่ำหมด
อ่ามันเป็นอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนนะครับเอาละวันนี้เวลาเราก็พอสมควรนะครับที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเราก็คุยกันสามคนนะครับพี่น้องจะเห็นอย่างไรก็ครับ
วันหน้าวันหน้า ครั้งหน้าเจอวันศุกร์เหมือนเดิม
ให้น่าเจอวันศุกร์นะครับถ้าไม่มีอะไร
อ่า อ่าไม่มีอะไรศุกร์สิบแปดศุกร์สิบแปด
ไม่มี ไม่มีเอ่อจากศูนย์สิบแปดเหมือนเดิม
วันนี้วันที่สิบห้า
ครับ
ครับก็ใกล้ปีใหม่นะครับใกล้ปีใหม่ละเหลืออีกไม่กี่วันก็จะจะครบปีห้าแปดจะขึ้นปีห้าเก้า
ครับ
ครับ
นะครับและคราวหน้าเราก็อาจจะมาบรรยากาศกับปีใหม่สักนิดนึง
ครับ
นะฮะ
<laughs> มันใกล้ปีใหม่
มันใกล้ปีใหม่แล้วนะครับวันนี้ผมนะครับจำนงชัยมงคลท่านอำนวยคังผาท่านสมคิดเชื้อคงคงจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ